สวัสดีค่ะที่รัก ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ครูเนี่ยพาเธอทำแบบฝึกหัดนะ เป็นแบบฝึกหัดที่ครูได้เคยแจกให้นะคะในที่โรงเรียนไปเนาะที่บอกว่าให้10คะแนนนะคะในแบบฝึกหัดที่ผ่านมาเนี่ยให้นักเรียนได้ลองทบทวนแบบฝึกหัดได้เลยนะคะแบบว่าได้ลองทำได้เลยมันจะเป็นคลิปที่ครูเคยสอนไปแล้วเนื้อหาการทำนะคะมันจะมีความสอดคล้องกันถ้าสมมุติว่า นักเรียนทำไม่ทันหรือทำไม่ได้ก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวท้ายหลังจากที่ครูได้บรรยายเนื้อเรื่องทั้งหมดแล้วเนี่ยครูจะส่งเฉลยนะคะไปให้นักเรียนเปรียบเทียบนะคะแต่ว่ากติกาก็คือว่านักเรียนจะต้องลองทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองก่อนนะคะในวันนี้เนี่ย จะมาพานักเรียนทำนะคะในส่วนของค่ากลางเลขคณิตที่เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตโดยที่จะใช้ข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่เพราะว่าที่ครูเคยสอนที่ครูได้สอนไปที่ได้ปูพื้นฐานเนื้อหาไปเนี่ยเป็นการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตโดยที่ใช้ข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ทั้งนั้นเลยนะคะ ในตัวอย่างที่1เขาบอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลต่อไปนี้เนาะโดยที่เขาให้มานะคะข้อมูลชุดนี้ไม่ได้เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนักเรียนสังเกตนะ ข้อมูลนี้ไม่ได้เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยเป็นข้อมูลที่ เขาได้ให้มาปกติคราวนี้เนี่ยวิธีการหาค่าเฉลี่ยก็อย่างที่บอกก็คือเราจะใช้สูตรว่า sigma ใช่ไหมคะเท่ากับx bar เท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n เนาะซึ่งพอเราหาแบบนี้ได้ปุ๊บถือว่าเป็นการที่คิดแบบง่ายก็คือเอาจำนวนทั้งหมดก็คือ มี12บวก18บวก20นะคะบวก19บวก15บวก16คราวนี้เรามาดูกันว่า n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็นับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6เพราะฉะนั้น n มีค่าเท่ากับ6ถูกต้องไหมคะดังนั้นแล้วเราก็ได้มาแล้วว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ก็คือเท่ากับ106ส่วน6เนาะมีค่าเท่ากับ 16.67 นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ต่อมาเลยค่ะ อันนี้เขาก็ให้หาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เหมือนเดิมก็คือ x bar เนี่ยมีค่าเท่ากับ 20.83 บวก 20.81 บวก 20.76 บวก 20.75 และสุดท้ายบวก 20.32 นั่นเองส่วนด้วยทั้งหมดก็คือเท่าไหร่คะมีกี่จำนวนนับเลยค่ะ1 2 3 4แล้วก็5มี5เพราะฉะนั้นส่วนด้วย5คิดกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะเท่ากับ 103.7.47 ขอโทษทีค่ะ ส่วน5เท่ากับ 0.694 แบบนี้นั่นเอง ครูขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นการทบทวนนะคะ ต่อมาค่ะข้อ 3 ข้อ 3 เขาบอกว่าอะไร ข้อ 3 เขาบอกว่า ในตัวนี้ก็คือมี 2,405 ขอโทษ 2,485 2,500 2,630 แล้วก็ 2,385 นะคะ ให้นำมาบวกกันเลย x bar ก็จะได้เท่ากับ 2485 บวก 2500 บวก 2385 นะคะ ส่วนด้วย 10,000ขอโทษค่ะ ส่วนด้วย 4 นะคะ มีค่าเท่ากับ 10,000 เนาะ ส่วน 4 มีค่าเท่ากับ 2,500 นั่นเองนะคะ โอเค มาดูตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 เนี่ย ก็จะคล้ายกับตัวอย่างที่ครูเคยสอนเนาะเขาบอกว่าข้อมูลชุด 1 มี 6 จำนวน แต่หายไป 1 จำนวนเหลือเพียงเท่านี้ 35 29 28 28 แล้วก็ 32 ถ้าค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้เป็น 30 ข้อมูลชุดที่หายไปคือจำนวนใด ดังนั้นแล้วเราก็ขึ้นต้นเลยค่ะว่า x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ถูกต้องไหม คราวนี้เนี่ยโจทย์ให้อะไรมา โจทย์มาให้มาว่าค่าเฉลี่ยชุดนี้มี 30 แต่ว่าข้อมูลชุดนี้มี 6 จำนวนใช่ไหมคะจำนวนที่มีอยู่ก็คือ 35 บวก 29 บวก 28 บวก 28 บวก 32 และจำนวนที่หายไปครูให้เป็น x แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ทำไมคะ แก้สมการหาค่า x ออกมาเลย ถูกต้องไหม มันก็จะได้เท่ากับ 30 คูณ 6 เท่ากับ 152 บวก x นะคะ x ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ x มีค่าเท่ากับ 108 ลบ 52 152 เท่ากับ x มีค่าเท่ากับ 28 นั่นเองนะคะ ไม่ยาก แปลว่าถ้าหากว่าเขาบอกให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาเท่านึง แต่ว่าโจทย์บอกว่าข้อมูลมันหายไป แล้วก็แก้สมการได้ตามปกตินะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่ 3 เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของอายุนักศึกษากลุ่มหนึ่งเป็น 21.6 ปี นักศึกษามี 5 คน มีคู่แฝด 1 คู่ และส่วนอีก 3 คนอายุ 19 22 27 ปี จงหาว่าอายุคู่แฝดแต่ละคนมีกี่ปี ใช่ป่ะ ในโจทย์ในลักษณะนี้เนี่ย เขาให้ค่า x bar เราดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมา โจทย์บอกว่าให้ x bar เท่ากับ 21.6 เนาะ จำนวนนักศึกษา มีทั้งหมด5คนถูกต้องไหมคะแล้วคราวนี้เนี่ยเขาให้มา3คนให้อายุมา3คนและแต่ว่าคู่แฝดเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาถูกต้องไหมดังนั้นแล้วเราจะต้องทำไมคะหา อายุคู่แฝดเนาะ อายุคู่แฝดเนี่ยคู่แฝดมี2คนถูกต้องไหมคะซึ่ง2คนนี้เขาต้องอายุเท่ากันแน่เลยเพราะฉะนั้นครูให้เป็น แฝดมี อายุเท่าไหร่ดี x ปีละกัน นะคะ มี2คนก็ 2x ปีงงไหมx บวก x นี้ x คนที่1คือแฝดพี่ x คนที่2คือแฝดน้องขออธิบายแบบละเอียดนะคะเพราะฉะนั้น x bar มีค่าเท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n เพราะฉะนั้นแล้วเราก็แทนค่าลงไปเลยเป็น 21.6 เท่ากับ19บวก22บวก27บวก x บวก x ใส่ลงไปแบบนี้เนาะส่วนด้วย5แก้สมการออกมา ที่ไม่พออ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนหมึกปากกาก่อนแก้สมการออกมาก็จะได้เท่ากับ 21.6 ใช่ไหมคะคูณกับ5ใช่ไหมเท่ากับ68บวก 2x คูณไปคูณมาก็ได้108เท่ากับ68บวก 2x เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ เอา68ย้ายไปลบใช่ป่ะ ย้ายไปลบแล้วก็เอา 2x ย้ายไปหารพอเอา68ย้ายไปลบมันก็จะได้เท่ากับ 2x เท่ากับ40แบบนี้นะแล้วก็เอา x ย้ายไปหารมันก็จะกลายเป็น20ปีเพราะฉะนั้นแล้วคู่แฝดทุกคนแฝด2คนก็คือมีอายุ20ปีนั่นเอง2คนมีอายุ20ปีนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อมูลชุดหนึ่งมี10จำนวนนะคะมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น 8.5 นะคะ แต่ผู้คำนวณนะคะอ่านข้อมูลผิดนักเรียนขาในลักษณะข้อมูลผิดให้เรานึกถึงการกดเครื่องคิดเลขจำได้ไหมคะในคลิปที่แล้วที่เคยบอกไว้นะคะ1จำนวนก็คืออ่าน 2.0 เป็น 0.2 หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูอะไรคะ x bar ผิดใช่ไหม x bar ที่อ่านผิดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เขาบอก 8.5 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่อ่านผิดข้อที่อ่านผิดจำนวนที่อ่านผิดก็คือเท่าไหร่ 0.2 นั่นเองนะคะคราวนี้เนี่ย เราจะต้องแก้เป็นเท่าไหร่ถูกก็คือที่ถูกก็คือ2ถูกป่ะ อ่านข้อมูลผิดไปก็คือ 2.0 เอาใหม่ 2.0 ที่อ่านถูกคือ 0.2 เนอะเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะได้ x bar ที่ถูกใช่ป่ะ อ๋อขอโทษ ที่อ่านข้อมูลผิด คืออ่าน 0.2 เป็น 2.0 เพราะฉะนั้นที่เขาอ่านผิดก็คือเขาต้องอ่านผิดอะไร 0.2 ใช่ไหมอ่านถูกที่ถูกจริงๆก็คือเท่าไหร่ 2.0 นะคะคราวนี้ก็หาค่าที่มันทำไม x bar ที่ถูกเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็มาพิจารณากัน x bar ที่ผิดที่โจทย์ให้ก็คือเท่าไหร่คะ 8.5 ใช่ไหมเท่ากับ มีทั้งหมด10จำนวนถูกไหม x bar ผิด นี่อย่างนี้ถูกไหมคราวนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาดูกันนะคะ เราก็มาพิจารณาอะไรดีคะเราก็มาพิจารณาใช่ป่ะว่าไอ้ที่ผิดมันคือเท่าไหร่เราก็หาค่า x bar ผิดออกมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้ว x bar ผิด มีค่าเท่ากับ 8.5 คูณกับ 10 ถูกป่ะเท่ากับ 85 อันนี้คือค่าของ x bar ที่ผิดถูกต้องไหมคะจากการแก้สมการ คราวนี้เราได้ออกมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราได้จำนวนที่มันรวมทั้งหมดออกมาว่ามันคือ 8.5 เราก็เอา 8.5 มาทำอะไรคะ 8.5 ก็คือ x bar ผิดใช่ไหมลบกับค่าที่ผิดก็คือ 0.2 แล้วเราก็มาบวกค่าที่ถูกก็คือเท่าไหร่ 2.0 ส่วนด้วยจำนวนใช่ไหมคะ เนี่ยเราหา x bar ถูกแล้วนะ ส่วนด้วยจำนวนที่มีก็คือ 10 ถูกต้องไหมดังนั้นแล้วมันก็จะมีค่าเท่ากับ 86.8 ส่วน 10 นะคะมีค่าเท่ากับ 8.68 นั่นเอง นะคะนักเรียนขานักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ตัวเลขนะคะโจทย์ต่างๆเนี่ย ลักษณะการถามเนี่ยในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันถามคล้ายๆกันวันนี้สีตาครูแบบครูมองตัวเองในคลิปแล้วแบบ สีตาครูหน้าลอยมากนะคะ ก็เลยรู้สึกแปลกๆคำถามเนี่ยในตัวเลขเนี่ยเวลาถามเนี่ยเขาจะถามคล้ายๆกันก็คือจะถามในลักษณะที่อาจจะมีข้อมูลที่อ่านผิด แต่ว่าความจริงแล้วมันเป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นการหาข้อมูลที่หายไปหรือการหาอะไรต่างๆวิธีการคิดสเต็ปขั้นตอนมันจะคล้ายๆกันแต่มันจะเปลี่ยนตัวเลขนิดนึงหรือเปลี่ยนคำตอบนิดนึงการที่ทำให้เราฝึกคณิตศาสตร์ทำให้เราเก่งได้เนี่ยเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดยกเว้นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ เราจะต้องฝึกทำบ่อยๆเหมือนเราฝึกขับรถนะคะเหมือนเราฝึกทำอาหารนะคะเราต้องฝึกบ่อยๆนะคะเราถึงจะสามารถที่จะเก่งคณิตศาสตร์ได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากจบคลิปนี้นักเรียนนะคะลองไปทำนะคะ ตัวอย่างที่5 6 7 8 9นะคะ แล้วก็10 11 12 13ในสัปดาห์หน้าครูจะเฉลยนะคะ ตัวอย่างสองหน้านี้นะคะอย่างละคลิปนะคะแล้วเราก็จะขึ้นเรื่องการแจกแจงความ การหาค่าเฉลี่ยแบบตารางแจกแจงความถี่กันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย